ครับท่านผู้ชมพบกับเล่าความตามอดีตนะครับ จะพาท่านผู้ชมมาพบกับนักร้องลูกทุ่งหญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวปักใต้อย่างภาพที่เห็นนะครับซึ่งเชื่อว่าหลายคนในสมัยก่อนรู้จักกันดีพอได้ยินเสียงเพลงหรือเพลงที่ร้องเนี่ยก็จะรู้ว่าเป็นใครเลยนะครับนักร้องคนนั้นก็คือสาลิกากิ่งทองนะครับเชื่อว่าหลายคนคงจำกันได้เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นเป็นที่ถกเถียงกันไม่ถึงกับมากนะครับแต่ว่าก็มีคำถามกันมากมายว่าสาลิกากิ่งทองนั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมีคำถามกันแบบนี้เลยนะครับตอนนั้นแอดมินก็ยังจำได้อยู่เพราะว่าเคยฟังเพลงของสาลิกากิ่งทองแล้วก็ชื่นชอบในน้ำเสียงของเขาที่ร้องแต่ก็มีคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะผู้หญิงหรือผู้ชาย เสียงน่ะมันออกเป็นผู้หญิงบางคนก็บอกว่าเป็นผู้ชายเพราะว่าเดี๋ยวนี้เสียงแบบนี้ก็มีเหมือนกันก็เป็นที่ถกเถียงกันแต่สุดท้ายเป็นนักร้องผู้หญิงที่สำคัญก็คือว่าเป็นนักร้องแดนใต้อีกด้วยเล่าความตามอดีตก็เลยมาย้อนรอยให้ท่านผู้ชมนั้นได้ทราบกันนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของนักร้องสาลิกากิ่งทองไปดูประวัติกันนะครับ สาลิกากิ่งทองนี้เรียกกันว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งหญิงชื่อดังของประเทศคนหนึ่งในสมัยนั้นถือว่าเป็นนักร้องเพลงชาวใต้ที่เรียกกันว่าไม่ค่อยได้มีนักร้องหญิงที่ออกจะมีชื่อเสียงสักนิดหนึ่ง มันก็มีหลายคนแต่ว่าสาลิกากิ่งทองนี้หลายคนรู้จักกันดีแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยสาลิกากิ่งทองเนี่ยเป็นบุตรสาวของนายจูเลียมกิ่งทองซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงก็คือหนังตะลุงในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เรียกกันว่าเป็นนายหนังตะลุงชื่อดังของจังหวัดชุมพรปัจจุบันนั้นได้รับยกย่องว่าเป็นศิลปินเมืองสุราษฎร์เพราะว่าถิ่นฐานที่ตั้งของนายจูเลียมกิ่งทองเนี่ยอยู่ที่อำเภอบ้านซ่องซึ่งเป็นตำบลที่คนท้องถิ่นเรียกกันในจังหวัดสุราษฎร์ธานีสาลิกากิ่งทองก็คือบุตรสาวของเขาซึ่งสาลิกากิ่งทองนั้นเป็นชื่อจริงๆของเขาเลยนะครับที่เรียกในฐานะเป็นนักร้องก็คือสาลิกากิ่งทองนี่แหละแต่ว่าตอนหลังนั้นมาเปลี่ยนนามสกุลเป็นล้ำเลิศสกุลกิ่งทองนั้นคือนามสกุลเดิมโดยที่สาลิกานั้นเกิดวันศุกร์เดือนเมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ที่ตำบลบ้านควนอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร มีชื่อเล่นว่าติ๋วมีพี่น้องทั้งหมดสิบคนสิบคนเนี่ยมาจากภรรยาทั้งห้าคนของครูจูเลียมกิ่งทองสาลิกากิ่งทองนั้นมีความรักในเสียงเพลงเพราะว่าก็หัดร้องเพลงมาโดยพ่อเนี่ยก็เป็นคนสอนแล้วก็เป็นคนแต่งเพลงให้อีกด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสาลิกากิ่งทองนั้นดังในเพลงแต๋วจ๋านี่แหละเชื่อว่าหลายคนนั้นรู้จักกันดีด้วยน้ำเสียงที่ร้องนั้นร้องออกมาแล้วทำให้หลายคนนั้นติดอกติดใจ ลากเสียงยาวออกไปอย่างเช่นร้องแต๋วจ๋าลากยาวไปเลยแบบนั้นแม่เสียดายจริงๆที่แอดมินไม่สามารถเอาเพลงมาเปิดให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันได้เพราะว่าแอดมินเช็คแล้วมันมีลิขสิทธิ์ไม่สามารถที่จะเปิดให้ฟังได้แต่ว่าแต๋วจ๋านี้เป็นเพลงดังของสาลิกากิ่งทองที่ครูจูเลียมกิ่งทองเป็นคนแต่งให้สาลิกากิ่งทองที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือว่าครูจูเลียมได้ตั้งวงดนตรีลูกทุ่งชื่อสาลิกากิ่งทองเรียกกันว่าสร้างความตะลึงขนาดใหญ่ในขณะนั้นให้กับวงการเพลงลูกทุ่งเมืองไทยเรียกว่าตอนนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังและเปิดทำการแสดงทั่วไปทำให้สาลิกากิ่งทองนั้นก็ได้รับความสนใจจากแฟนเพลงมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่บอกก็คือเพลงแต๋วจ๋านี่แหละเป็นที่น่าจับตาเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเพลงนั้นติดหูกับบรรดาแฟนเพลงต่างๆแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่หลายคนสงสัยในบรรดาแฟนเพลงของสาลิกากิ่งทองในขณะที่ร้องขณะที่เห็นตัวจริงด้วย ก็มีคำถามที่บอกนะครับว่าสาลิกากิ่งทองเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่เพราะว่าเนื้อหาในเพลงอย่างเพลงแต๋วจ๋าเนี่ยหรือเพลงอื่นๆของสาลิกากิ่งทองที่ร้องเนี่ย มันจะเป็นบทเพลงของผู้ชายหรือเพลงที่ร้องเนี่ยมันทำนองแบบที่เรียกกันว่าน่าจะเป็นผู้ชายร้องมากกว่าอย่างเพลงแต๋วจ๋าเนี่ยมันก็เหมือนว่าผู้ชายนั้นรักผู้หญิงคนนี้หรือผิดหวังอะไรพวกนี้หรือหลายเพลงเนี่ยเป็นการร้องในทำนองเกี้ยวพาราสีผู้หญิงที่สำคัญที่สุดก็คือว่าตัวสาลิกากิ่งทองเนี่ยอยู่ในเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแบบนักร้องชายแต่ทว่าน้ำเสียงนั้นออกไปทางผู้หญิงหน้าตาท่าทางก็ออกไปทางผู้หญิงมากกว่ามันก็เลยเกิดความสงสัยอย่างเช่นว่าผมออกจะสั้นนิดนึงเวลาเปิดการแสดงเนี่ยก็มีการใช้ผ้าพันอกทรวงอกเอาไว้เพื่อปิดบังสัญลักษณ์หน้าอกของสตรีเอาไว้มันก็เลยเป็นคำถามของแฟนเพลงว่าสาลิกากิ่งทองเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่สุดท้ายแล้วก็เฉลยออกมาว่าสาลิกากิ่งทองเป็นผู้หญิงก็คลายความสงสัยกันเพราะว่าอย่างที่เห็นภาพกันอยู่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงนี้ก็เหมือนกับผู้หญิงไว้ผมซอยแบบผู้ชายแบบนั้นแหละอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นกันแต่ว่าผลงานหรือเพลงต่างๆของสาลิกากิ่งทองนั้นติดหูแฟนเพลงเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าผลงานต่างๆก็มาจากการประพันธ์ของครูจูเลียมซึ่งเป็นพ่อของสาลิกากิ่งทองอย่างแต๋วจ๋าอีกเพลงหนึ่งที่เรียกกันว่าหลายคนนั้นจำได้ก็คือแสนวังเวิร์ดนี่แหละสองเพลงนี้แต๋วจ๋ากับแสนวังเวิร์ดนี้เป็นเพลงดังจริงๆไปทำการแสดงที่ไหนนี้ครูจูเลียมก็จะไปทำหน้าที่ควบคุมการร้องของลูกสาวหัวใจชายคนนี้เรียกกันว่าดูแลอย่างใกล้ชิดเลยเพลงแสนหวังเวิร์ดเนี่ยที่ประพันธ์คำร้องโดยครูจูเลียมเนี่ยเป็นเพลงที่ ได้รับการยกย่องให้เป็นเพลงลูกทุ่งดีเด่นในงานกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยอีกด้วย ในส่วนเพลงแต๋วจ๋าถือว่าเป็นเพลงผลงานที่ฮิตที่สุดของสาลิกากิ่งทองในช่วงนั้นเรียกกันว่าเป็นเพลงดังจริงๆนอกจากนั้นก็มีเพลงออกใต้ๆนิดนึงอย่างเช่นเพลงทำพรื้มันเล่าบรินดาที่รักสุราษฎร์แห่งความหลังหัวใจจัดสรรหมอนข้างผ้าขาวม้าชีวิตสาลิกาคิดเสียว่าตายจากกันเรียกกันว่าสาลิกากิ่งทองนั้นก็มีเพลงหลายเพลงที่ออกมาแต่ว่าเอาง่ายๆดังจริงๆเนี่ยมีแค่สองเพลงเท่านั้นในสมัยก่อนคือแต๋วจ๋ากับแสนวังเวิร์ดนี่แหละที่เป็นเพลงฮิตของสาลิกากิ่งทองในสมัยนั้น บั้นปลายชีวิตของสาลิกากิ่งทองนี้ก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าสาลิกากิ่งทองก็มีโรครุมเร้าเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคมะเร็งเต้านมที่สาลิกากิ่งทองเป็นอยู่แล้วก็ทำการรักษาจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สาลิกากิ่งทองก็เสียชีวิตลงอย่างสงบฝากไว้แค่เพลงที่หลายคนยังพอจำกันได้เป็นผลงานของสาลิกากิ่งทองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลงนิราศรักพุมเรียงที่ร้องไว้เนี่ยก็เพิ่งได้รับการร้องแก้เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยรัชนกศรีโลพันธ์เป็นนักร้องลูกทุ่งชาวใต้รุ่นใหม่ได้ร้องเพลงแก้ชื่อเพลง เพลงรอที่พุมเรียงเป็นเพลงแก้ของสาลิกากิ่งทองซึ่งตอนนั้นครูสลาคุณวุฒิวางแผนที่จะสร้างนักร้องแล้วก็ได้ติดต่อครูจูเลียมกิ่งทองเนี่ยมาช่วยแต่งเพลงแก้นิราศรักพุมเรียงที่สาลิกากิ่งทองร้องไว้แต่งเพลงแก้ให้หน่อยก็ได้เพลงแก้มาแต่เสียดายที่สาลิกากิ่งทองนั้นเสียชีวิตไปแล้วนะครับ เล่าความตามอดีตก็เลยย้อนรอยย้อนอดีตให้ท่านผู้ชมได้ระลึกถึงนักร้องลูกทุ่งหญิงชาวใต้สาลิกากิ่งทองเชื่อว่าหลายคนนั้นรู้จักกันดีกับบทเพลงที่โด่งดังในสมัยนั้นแต๋วจ๋าแสนหวังเวิร์ดที่ยังติดหูแฟนเพลงอยู่ในขณะนี้เหมือนกันใครมีข้อมูลที่จะเพิ่มเติมสามารถพูดคุยคอมเมนต์กับเล่าความตามอดีตได้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ